มีช่วงเวลาในชีวิตที่เหนือกว่าสิ่งธรรมดา ช่วงเวลาที่สวรรค์โน้มตัวลงมาสัมผัสโลก และคุณที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ไม่ได้มาถึงที่นี่โดยบังเอิญ นี่คือการแทรกแซงของพระเจ้าในกิจวัตรของคุณ ข้อความที่พระบิดาได้เตรียมไว้เป็นพิเศษสำหรับคุณ หายใจลึกๆ รู้สึกถึงความสำคัญของช่วงเวลานี้ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินไม่ใช่แค่ข้อมูล แต่เป็นการเปิดเผย ไม่ใช่แค่ความรู้ แต่เป็นการรักษา และบางทีหลังจากเดินในความเงียบมานาน นี่อาจเป็นสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณรอคอยอยู่ หากคำพูดนี้สะเทือนหัวใจคุณ ให้พิมพ์ว่าฉันพร้อมที่รับการเปลี่ยนแปลง เพราะคุณเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่เชื่อว่าพระเจ้ายังตรัสในทุกวันนี้ ยังเคลื่อนย้ายภูเขา และยังเขียนเรื่องราวที่เป็นไปไม่ได้ในชีวิตของบุตรธิดา คุณรู้ไหมว่าอะไรที่ทำร้ายใจผู้รับใช้พระเจ้ามากที่สุด ไม่ใช่ความทุกข์ยากในตัวมันเอง ไม่ใช่ความเจ็บปวดที่แทงลึก แต่เป็นความรู้สึกมองไม่เห็น เมื่อคุณทำในสิ่งที่ถูกต้อง เลือกการให้อภัย ปฏิบัติความกรุณา รักษาความซื่อสัตย์ แต่ดูเหมือนไม่มีใครเห็น ดูเหมือนแม้แต่พระเจ้าก็ไม่เห็น แต่วันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อทำลายคำโกหกที่กระซิบในหูคุณมานานแล้ว อยากให้คุณเข้าใจสิ่งที่จะเปลี่ยนวิธีมองการเดินทางของคุณไปตลอดกาล พระเจ้าเห็นทุกสิ่ง ทุกคืนที่คุณร้องไห้ในความเงียบ พระองค์อยู่ที่นั่นเก็บน้ำตาของคุณ ทุกครั้งที่คุณเลือกอวยพรผู้ที่สาปแช่งคุณ พระองค์จดลงในหนังสือแห่งชีวิต ทุกช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจเดินต่อไปเมื่อทุกอย่างร้องให้คุณยอมแพ้ สวรรค์ทั้งหมดหยุดปรบมือให้ความกล้าหาญของคุณ พระคัมภีร์กล่าวในมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 6 แต่เมื่อเจ้าอธิษฐานจงเข้าไปในห้องส่วนตัวของเจ้า และเมื่อปิดประตูแล้ว จงอธิษฐานต่อพระบิดาของเจ้าผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับ และพระบิดาของเจ้าผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับ จะทรงประทานรางวัลให้เจ้า สังเกตคำสัญญา ผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับจะทรงประทานรางวัลให้เจ้า คุณได้ใช้ชีวิตในมิติแห่งความลี้ลับ ทำความดีเมื่อไม่มีใครมองดู รักษาความซื่อสัตย์เมื่อการยอมจำนนจะง่ายกว่า เลือกความรักเมื่อโลกให้เหตุผลสำหรับความเกลียดชัง และพระเจ้าเห็นทุกการเคลื่อนไหว ทุกการเลือก ทุกการเสียสละอย่างเงียบๆ ปัญหาคือเราในฐานะมนุษย์ต้องการการยืนยันทันที เราต้องการให้ความซื่อสัตย์ของเราได้รับการยอมรับ ให้ความดีของเราได้รับการปรบมือ ให้ความอดทนของเราได้รับการเฉลิมฉลอง และเมื่อสิ่งนั้นไม่เกิดขึ้น เราเริ่มสงสัยว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องต่อไปนั้นคุ้มค่าหรือไม่ แต่ฟังให้ดี ความเงียบในโลกไม่ได้หมายถึงความเงียบในสวรรค์ ในขณะที่คุณคิดว่าคุณถูกเพิกเฉย คุณกำลังถูกสังเกต ในขณะที่คิดว่าคุณถูกลืม คุณกำลังถูกเตรียมพร้อม ในขณะที่รู้สึกว่าคุณถูกปฏิเสธ คุณกำลังถูกขัดเกลา พระเจ้าไม่เหมือนมนุษย์ พระองค์ไม่ต้องการสปอตไลท์เพื่อจดจำคุณค่า ไม่ต้องการผู้ชมเพื่อตอบแทนความซื่อสัตย์ พระองค์ทรงดำเนินงานในมิติที่เวลาไม่ใช่ความเร่งด่วน ที่ความเงียบไม่ใช่การทอดทิ้ง ที่การรอคอยไม่ใช่การลงโทษ คุณถูกวางไว้ในที่ซ่อนของพระเจ้า และคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในที่ซ่อนของผู้สูงสุด การเปลี่ยนแปลง การรักษา การเสริมกำลัง การเตรียมความพร้อม ที่ซ่อนของพระเจ้าไม่ใช่คุกใต้ดิน แต่เป็นเปลที่พระองค์หล่อหลอมตัวตนที่ไม่สามารถทำลายได้เมื่อถูกเปิดเผยต่อแสงสว่าง
นึกถึงโยเซฟ ถูกพี่ของเขาเองขาย ถูกภรรยาของโปติฟาใส่ร้าย ถูกขันทีลืมในคุกใต้ดิน หลายปีของความเงียบ หลายปีโดยไม่มีพระวจนะจากพระเจ้า หลายปีโดยไม่เข้าใจจุดประสงค์ของความทุกข์ยากมากมาย แต่พระเจ้าเห็นทุกสิ่ง และเมื่อเวลาที่เหมาะสมมาถึง ในหนึ่งวันโยเซฟออกจากคุกใต้ดินไปยังพระราชวัง พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าทรงอยู่กับโยเซฟในทุกสิ่งที่เขาทำ แม้ในหลุม แม้ในบ้านโปติฟา แม้ในคุกใต้ดิน การประทับของพระเจ้าไม่ได้ช่วยเขาพ้นจากสถานการณ์ แต่เหนี่ยวนำเขาผ่านพ้นไป และทุกประสบการณ์เป็นขั้นบันไดในบันไดที่จะพาเขาไปยังจุดหมาย คุณได้ผ่านฤดูกาลของโยเซฟมาแล้ว ถูกทดสอบ ถูกพิสูจน์ ถูกขัดเกลา ได้เผชิญหน้ากับการทรยศ ความอยุติธรรม ความผิดหวัง และในการทดสอบแต่ละครั้ง ได้เลือกที่จะยังคงซื่อสัตย์ รักษาใจให้บริสุทธิ์ แม้ท่ามกลางความไม่บริสุทธิ์ เลือกที่จะรับใช้ แม้เมื่อการรับใช้ตนเองจะง่ายกว่า พระเจ้าทรงเห็นเมื่อคุณให้อภัยคนที่ไม่สมควรได้รับการให้อภัย เห็นเมื่อคุณอวยพรผู้ที่สาปแช่งคุณ เห็นเมื่อคุณรักษาความซื่อสัตย์แม้ภายใต้แรงกดดัน เห็นเมื่อคุณเลือกสันติภาพ แทนสงคราม ความรักแทนความเกลียดชัง ความเชื่อแทนความกลัว และคุณรู้อะไรอีกไหม พระองค์ทรงเห็นเมื่อคุณอยากจะยอมแพ้ แต่ไม่ได้ยอมแพ้ เห็นเมื่อคุณอยากจะโต้ตอบ แต่เลือกความเงียบ เห็นเมื่อคุณอยากจะแก้แค้น แต่ตัดสินใจมอบทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์ ทุกช่วงเวลาของการต่อต้านถูกจดบันทึกในสวรรค์เป็นการกระทำแห่งความเชื่อ แต่ตอนนี้ฟังให้ตั้งใจ เพราะนี่คือส่วนที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง เวลาของการตอบแทนคุณมาถึงแล้ว ไม่ใช่เพราะคุณแสดงได้ดี แต่เพราะคุณยังคงซื่อสัตย์ ไม่ใช่เพราะคุณทำให้มนุษย์ประทับใจ แต่เพราะคุณทำให้พระทัยของพระเจ้าพอใจ อิสยาห์บทที่ 40 ข้อที่ 31 ประกาศว่า แต่ผู้ที่รอคอยพระเจ้าจะได้รับกำลังใหม่ จะโบยบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี จะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย จะเดินและไม่อ่อนล้า คุณรอคอย คุณต่อต้าน คุณอยู่ต่อ และตอนนี้ด้วยเวลาที่บินไป คำว่ารอคอยในภาษาฮีบรูดั้งเดิมคือ แวอาน ที่หมายถึงการถักทอเข้าด้วยกันเหมือนเชือกที่ถูกถักร่วมกันเพื่อสร้างสิ่งที่แข็งแรงกว่า ในขณะที่คุณคิดว่าคุณแค่รอคอย พระเจ้าทรงถักทอชีวิตของคุณเข้ากับจุดประสงค์ของพระองค์ ทรงถักทอเรื่องราวที่จะยิ่งใหญ่กว่าที่คุณจินตนาการได้ คุณไม่ได้สังเกต แต่ถูกหล่อหลอมในไฟแห่งความทุกข์ยากมากมาย ทุกแรงกดดันที่พยายามทำลายคุณจริง ๆ แล้วทำให้คุณแข็งแรงขึ้น ทุกพายุที่พยายามล้มคุณจริง ๆ แล้วทำให้รากของคุณลึกลงไป ทุกการต่อสู้ที่พยายามทำลายคุณจริง ๆ แล้ว เตรียมคุณให้พร้อมสำหรับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่า หากคุณดูจนถึงตรงนี้ให้แสดงความคิดเห็นว่าพระเจ้าเห็นทุกสิ่ง เพราะฉันต้องการให้คุณประกาศความจริงที่กำลังเปิดเผยวันนี้ เหนือชีวิตของตัวคุณเอง การประกาศของคุณมีพลัง คำพูดของคุณมีอิทธิพล และเมื่อคุณจัดปากของคุณให้ตรงกับพระประสงค์ของพระเจ้า สวรรค์ก็เคลื่อนไหว
ฤดูกาลใหม่ที่กำลังมาในชีวิตของคุณ จะไม่เต็มไปด้วยเสียงอึกทึกอย่างที่คุณอาจคาดหวัง จะไม่เต็มไปด้วยสปอตไลท์และเสียงปรบมือจากมนุษย์ มันจะเป็นของจริง จะแข็งแกร่ง จะเปลี่ยนแปลงเพราะมันถูกพิชิตในความเงียบ มันจะถูกแสดงออกมาด้วยสิทธิอำนาจ ยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 10 สอนเราว่า จงถ่อมใจต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์จะทรงยกย่องคุณขึ้น คุณถ่อมใจแล้ว คุณยอมจำนนต่อกระบวนการ คุณยอมรับที่จะถูกหล่อหลอม แม้เมื่อมันเจ็บปวด และตอนนี้พระเจ้าจะทรงยกย่องคุณขึ้น ไม่ใช่เพื่อให้คุณโอ้อวด แต่เพื่อพระองค์ได้รับเกียรติผ่านชีวิตของคุณ ความแตกต่างระหว่างพระพรและการเจิมคือ พระพรอาจมาจากความโปรดปราน การเจิมมาจากความซื่อสัตย์ พระพรอาจเป็นชั่วคราว การเจิมเป็นถาวร พระพรสัมผัสสิ่งที่คุณมี การเจิมเปลี่ยนแปลงคนที่คุณเป็น และสิ่งที่กำลังมาในชีวิตของคุณตอนนี้ ไม่ใช่แค่พระพร แต่เป็นการเจิม เป็นสิทธิอำนาจ เป็นการแสดงออกของสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทำงานอยู่ในที่ลึกลับ คุณจะแบกรับการประทับที่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่จะรู้สึกได้ สิทธิอำนาจที่ไม่จำเป็นต้องประกาศ แต่จะได้รับการยอมรับ จำเรื่องของเอสเธอร์ได้ไหม เด็กกำพร้าที่กลายเป็นพระราชินี แต่ไม่ใช่ความงามภายนอกที่ทำให้เธอมีคุณสมบัติในการช่วยชาติของเธอ แต่เป็นนิสัยที่ถูกหล่อหลอมในความทุกข์ยาก เป็นความกล้าหาญที่พัฒนาในความเงียบ เป็นปัญญาที่เพาะปลูกในความถ่อมใจ เมื่อถึงช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจ เมื่อต้องเลือกระหว่างความปลอดภัยส่วนตัวกับจุดประสงค์ของพระเจ้า เธอกล่าวว่า ถ้าข้าพเจ้าจะพินาศ ข้าพเจ้าก็จะพินาศ เธอเข้าใจว่าเธอถูกวางไว้ในตำแหน่งนั้นสำหรับเวลาเช่นนี้ และพระเจ้าใช้หญิงคนหนึ่งที่ได้รับการเตรียมในที่ลี้ลับ เพื่อเปลี่ยนชะตาของประเทศชาติ คุณก็ถูกเตรียมไว้สำหรับเวลาเช่นนี้เหมือนกัน ประสบการณ์ที่ทำร้ายคุณไม่ใช่การสิ้นเปลือง แต่เป็นการเตรียมตัว คนที่ปฏิเสธคุณไม่ได้ทำให้คุณไม่มีคุณสมบัติ แต่จัดตำแหน่งให้คุณ ประตูที่ปิดต่อหน้าคุณไม่ใช่การปิดกั้น แต่เป็นการเปลี่ยนทิศทาง พระเจ้ามีวิธีพิเศษในการใช้การปฏิเสธจากมนุษย์ เป็นการคัดเลือกจากสวรรค์ สดุดีบทที่ 118 ข้อที่ 22 พยากรณ์เกี่ยวกับพระเยซูว่า ศิลาที่ช่างก่อสร้างปฏิเสธกลายเป็นศิลามุมเสา การเจิมเดียวกันที่อยู่เหนือพระคริสต์อยู่เหนือคุณ สิ่งที่ปฏิเสธคุณไม่มีตาที่จะเห็นคุณค่าของคุณ กำลังจะเข้าสู่มิติที่คุณไม่ต้องพยายามพิสูจน์คุณค่าของคุณอีกต่อไป คุณค่าของคุณจะชัดเจน คุณไม่ต้องตะโกนเพื่อให้ถูกได้ยิน เสียงของคุณจะแบกรับสิทธิอำนาจตามธรรมชาติ คุณไม่ต้องโปรโมตตัวเองอีก พระเจ้าเองจะเป็นผู้ยกย่องคุณขึ้น สำคัญที่คุณต้องเข้าใจสิ่งหนึ่ง ฤดูกาลใหม่นี้ไม่ใช่เรื่องของลักษณะภายนอก แต่เป็นเรื่องของแก่นสาร ไม่ใช่เรื่องของการแสดง แต่เป็นเรื่องของการประทับ คุณจะแบกรับสิ่งที่พิชิตมาในหุบเขา ขัดเกลาในทะเลทราย ผ่านการอนุมัติในไฟ
เปโตรเตือนเราในจดหมายฉบับแรกบทที่ 5 ข้อที่ 10 และพระเจ้าแห่งพระคุณทุกอย่าง ผู้ที่ทรงเรียกท่านทั้งหลายให้เข้าสู่สง่าราศีอันนิรันดร์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์หลังจากที่ท่านได้ทนทุกข์เพียงชั่วคราว พระองค์เองจะทรงทำให้ท่านสมบูรณ์ มั่นคง เข้มแข็ง และตั้งอยู่บนหลักฐานมั่นคง
คุณทนทุกข์เพียงชั่วคราว ได้รับการทำให้สมบูรณ์ในกระบวนการ ตอนนี้จะได้รับการทำให้มั่นคงเข้มแข็ง และตั้งอยู่บนหลักฐาน ไม่ใช่ในฐานะความโปรดปราน แต่ในฐานะความยุติธรรม ไม่ใช่ในฐานะโชคดี แต่ในฐานะการบรรลุพันธสัญญา คำว่าตั้งอยู่บนหลักฐานในภาษากรีกคือ ตีมะยุ ที่หมายถึงการสถาปนาบนฐานที่แข็งแกร่ง ซึ่งไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ พระเจ้าทรงสถาปนาคุณบนหลักฐาน ที่พายุไม่สามารถสั่นคลอนได้ บนฐานที่คำวิพากษ์วิจารณ์ไม่สามารถแตกร้าวได้ บนศิลาที่ลมไม่สามารถล้มลงได้ สำหรับผู้ที่ติดตามการเดินทางนี้ และต้องการเจาะลึกลงไปในการเปิดเผยที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ สิ่งที่คุณต้องเข้าใจคือ ชีวิตของคุณตอนนี้จะกลายเป็นหลักฐาน ชีวิตของการบรรลุพันธสัญญาของพระเจ้า คนจะมองคุณและเห็นว่าพระเจ้ายังซื่อสัตย์ จะเห็นว่าพระเจ้ายังตอบแทนความอดทน จะเห็นว่าการรับใช้พระเจ้าคุ้มค่าแม้เมื่อไม่มีใครปรบมือ คุณจะกลายเป็นจดหมายที่มีชีวิต เขียนไม่ด้วยหมึกแต่ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ เรื่องราวของคุณจะถูกเล่าต่อไปยังคนรุ่นต่อรุ่น เป็นตัวอย่างของความซื่อสัตย์ที่ได้รับการตอบแทน ลูกหลานของคุณจะรู้ว่าการรับใช้พระเจ้าคุ้มค่า เพราะจะเห็นในตัวคุณเป็นหลักฐานที่มีชีวิตของความจริงนี้ อย่ากลัวน้ำหนักของสง่าราศีที่กำลังมา อย่าสงสัยในพระพรที่คุณต้องเสียเลือดเพื่อไปถึง อย่าตั้งคำถามกับการยกย่องที่คุณพิชิตด้วยน้ำตา คุณได้รับการเตรียมให้แบกรับสิ่งที่พระเจ้ากำลังจะวางไว้ในมือของคุณ ความยุติธรรมของพระเจ้าไม่เหมือนความยุติธรรมของมนุษย์ มนุษย์ตอบแทนลักษณะภายนอก พระเจ้าตอบแทนหัวใจ มนุษย์ยกย่องการแสดง พระเจ้ายกย่องความอดทน มนุษย์เฉลิมฉลองความสำเร็จ พระเจ้าเฉลิมฉลองความซื่อสัตย์ และคุณซื่อสัตย์แล้ว เมื่อการซื่อสัตย์เป็นเรื่องง่ายและเมื่อเป็นเรื่องยาก เมื่อนำมาซึ่งผลประโยชน์และเมื่อนำมาซึ่งความเสียหาย เมื่อได้รับการยอมรับและเมื่อถูกเพิกเฉย ความซื่อสัตย์ของคุณไม่ได้มีเงื่อนไข แต่เป็นความซื่อสัตย์แบบสุดขั้ว และพระเจ้าจะตอบแทนความสุดขั้วด้วยความสุดขั้ว ผู้พยาพระวจนะฮาบากุแม้จะไม่เข้าใจทางของพระเจ้า ก็ประกาศว่า แม้ว่าต้นมะเดื่อจะไม่ออกดอกและไม่มีผลในเถาวัลย์องุ่น แม้ว่าผลของต้นมะกอกจะหลอกลวง และทุ่งนาจะไม่ให้อาหาร แม้ว่าแกะจะถูกพรากไปจากคอก และไม่มีวัวในโรงเรือน แต่ฉันจะยินดีในพระเจ้า จะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอด คุณมีทัศนคติเดียวกันนี้ แม้เมื่อสถานการณ์ร้องด้วยความสิ้นทาง คุณเลือกที่จะนมัสการ แม้เมื่อหลักฐานชี้ไปที่ความล้มเหลว คุณเลือกที่จะไว้วางใจ แม้เมื่อสัญญาณบ่งถึงการทอดทิ้ง คุณเลือกที่จะอยู่ต่อ
ตอนนี้พระเจ้าจะตอบสนองทุกการกระทำแห่งความเชื่อ จะให้เกียรติทุกการเลือกแห่งความไว้วางใจ จะตอบแทนทุกช่วงเวลาแห่งการมอบตัว เพราะพระองค์ไม่ใช่มนุษย์ที่จะโกหก และไม่ใช่บุตรมนุษย์ที่จะเสียใจ คุณไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเพื่อพิสูจน์อะไรให้ใครฟัง คุณได้รับการเลื่อนตำแหน่งเพื่อแสดงออกว่าคุณเป็นใครมาตลอด ไม่ได้รับการยกย่องเพื่อสร้างความประทับใจให้ฝูงชน ได้รับการยกย่องเพื่อบรรลุจุดประสงค์ นี่ไม่ใช่พระพรแห่งความสะดวกสบาย แต่เป็นการเก็บเกี่ยวแห่งความอดทน ไม่ใช่ความโปรดปรานชั่วคราว แต่เป็นผลถาวร ไม่ใช่การตอบแทนจากมนุษย์ แต่เป็นการยอมรับจากพระเจ้า
และเมื่อคนถามว่าคุณมาถึงที่นี่ได้อย่างไร คุณจะไม่พูดถึงกลยุทธ์หรือการเชื่อมต่อ จะพูดถึงความซื่อสัตย์และการพึ่งพาพระเจ้า จะไม่พูดถึงความสามารถหรือทักษะ จะพูดถึงพระคุณและความเมตตา เรื่องราวของคุณจะเรียบง่าย ฉันรับใช้พระเจ้าในที่ลี้ลับ และพระองค์ตอบแทนฉันในที่สาธารณะ ฉันซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อย และพระองค์ให้สิทธิอำนาจเหนือสิ่งมากมาย ฉันถ่อมใจภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ และพระองค์ยกย่องฉันขึ้นในเวลาที่เหมาะสม แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันต้องบอกคุณ สิ่งที่จะกำหนดว่าคุณจะเดินในฤดูกาลใหม่นี้อย่างไร คุณต้องเข้าใจว่าสิ่งที่กำลังมาไม่ใช่รางวัลปลอบใจ ไม่ใช่พระเจ้าพยายามชดเชยสิ่งที่คุณสูญเสีย แต่เป็นการบรรลุสิ่งที่เก็บไว้สำหรับคุณมาตลอด ทุกคำว่าไม่ที่คุณได้รับกำลังปกป้องคุณจากสิ่งที่น้อยกว่า ทุกประตูที่ปิดกำลังรักษาคุณไว้สำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ทุกการปฏิเสธกำลังเปลี่ยนทิศทางคุณไปยังสถานที่ที่ถูกต้อง เพราะพระเจ้าไม่เคยให้สิ่งที่ดีเป็นอันดับสองแก่คุณ พระองค์เก็บสิ่งที่ดีที่สุดไว้สำหรับคุณเสมอ คุณจะค้นพบว่าคนเหล่านั้นที่ปฏิเสธคุณไม่มีความสามารถที่จะรับคุณได้ สภาพแวดล้อมที่แยกคุณออกไม่มีโครงสร้างที่จะค้ำจุนคุณ โอกาสเหล่านั้นที่ปฏิเสธคุณไม่มีขนาดที่จะรับคุณได้ พระเจ้าทรงซ่อนคุณไว้เพราะคุณมีค่าเกินกว่าจะถูกสิ้นเปลือง ทรงให้คุณรออยู่เพราะคุณมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์เกินกว่าจะถูกวางผิดตำแหน่ง ทรงให้คุณอยู่ในการเตรียมพร้อมเพราะคุณแบกรับโชคชะตามากเกินกว่าจะถูกใช้ไม่เต็มที่ และตอนที่เวลาของคุณมาถึง คุณจะเข้าใจว่าทำไมต้องใช้เวลามากขนาดนั้น คุณจะเข้าใจว่าทำไมกระบวนการต้องเฉพาะเจาะจงขนาดนั้น คุณจะเข้าใจว่าทำไมพระเจ้าไม่ยอมรับทางลัดในการสร้างคุณ เพราะสิ่งที่คุณจะแบกรับตอนนี้ต้องการการเตรียมการที่คุณได้รับอย่างแน่นอน กษัตริย์ดาวิดได้ใช้เวลาหลายปีหนีจากซาอูล หลายปีอาศัยอยู่ในถ้ำ หลายปีถูกไล่ล่าอย่างไม่ยุติธรรม หลายปีถูกปฏิบัติเหมือนอาชญากรเมื่อเป็นผู้ได้รับการเจิมจากพระเจ้า แต่ในถ้ำเหล่านั้นเองที่เขาเรียนรู้จะพึ่งพาพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ ในการไล่ล่าที่เขาพัฒนาการกลยุทธ์สงคราม ในการปฏิเสธที่เขาเพาะปลูกใจตามพระทัยของพระเจ้า เมื่อในที่สุดขึ้นสู่บัลลังก์เขาไม่ใช่แค่กษัตริย์ แต่เป็นกษัตริย์ที่รู้ความเจ็บปวดของประชาชน กษัตริย์ที่ได้สัมผัสความซื่อสัตย์ของพระเจ้าในความทุกข์ยากลำบาก กษัตริย์ที่รู้จักการปกครองเพราะเรียนรู้ที่จะถูกปกครองโดยพระเจ้า คุณก็ถูกหล่อหลอมในถ้ำแห่งชีวิตเช่นกัน ถูกไล่ล่าโดยความอยุติธรรม ถูกเข้าใจผิดโดยผู้ที่ควรสนับสนุนคุณ แต่เหมือนดาวิดคุณเรียนรู้ที่จะหาที่หลบภัยในพระเจ้า เรียนรู้ที่จะแสวงหาความเข้มแข็งในผู้สูงสุด เรียนรู้ที่จะไว้วางใจเมื่อสถานการณ์ผู้ตรงกันข้าม และตอนนี้คุณพร้อมที่จะปกครอง ไม่เพียงแต่สถานการณ์ แต่ยังเหนือพายุด้วย ไม่เพียงเหนือพระพรแต่ความทุกข์ยากด้วย ไม่เพียงเหนือความสำเร็จแต่เหนือความล้มเหลวด้วย เพราะคุณถูกทดสอบในทุกสิ่ง และยังคงซื่อสัตย์ในทุกสิ่ง
สิทธิอำนาจที่คุณจะแบกรับจะไม่ถูกบังคับ แต่จะได้รับการยอมรับ อิทธิพลที่คุณจะใช้จะไม่ถูกบีบบังคับ แต่จะเป็นไปตามธรรมชาติ ความเคารพที่คุณจะได้รับจะไม่ถูกเรียกร้อง แต่จะเป็นไปเอง เพราะทุกสิ่งนี้พิชิตมาในสถานที่ลี้ลับ ถูกหล่อหลอมในสถานที่ซ่อนเร้น ดาเนียลถูกนำเป็นเชลยไปยังบาบิโลนตั้งแต่ยังเยาว์ สูญเสียแผ่นดิน ครอบครัว เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ถูกบังคับให้รับใช้กษัตริย์นอกรีต อาศัยอยู่ในดินแดนศัตรู เดินทางในระบบที่ไม่ให้เกียรติพระเจ้า แต่ในการทดสอบแต่ละครั้งเขาเลือกที่จะให้เกียรติพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใด เมื่อเขาปฏิเสธที่จะทำตัวเป็นมลทินด้วยอาหารของกษัตริย์ ไม่ได้แค่ปฏิบัติตามกฎอาหาร แต่กำลังประกาศว่าความจงรักภักดีของเขาเป็นของอาณาจักรที่สูงกว่า เมื่อเขาปฏิเสธที่จะหยุดอธิษฐานแม้จะมีการคุกคามถ้ำสิงโต ไม่ได้ดื้อรั้นแต่แสดงให้เห็นว่าแหล่งกำลังของเขาอยู่เหนือสถานการณ์และผลลัพธ์ ดาเนียลกลายเป็นคนที่มีอิทธิพลมากที่สุดในบาบิโลน กษัตริย์ปรึกษาเขา อาณาจักรพึ่งพาปัญญาของเขา คนรุ่นต่อรุ่นได้รับผลกระทบจากความซื่อสัตย์ของเขา เขาเปลี่ยนการเป็นเชลยเป็นเวที ทุกข์ยากเป็นสิทธิอำนาจ การปฏิเสธเป็นการเปิดเผย คุณก็อยู่ในบาบิโลนเช่นกัน ถูกบังคับให้อาศัยอยู่ในดินแดนที่เป็นศัตรู เผชิญแรงกดดันให้ประนีประนอมค่านิยม แต่เหมือนดาเนียลคุณปฏิเสธที่จะทำตัวเป็นมลทิน รักษาความซื่อสัตย์แม้จะเสียค่าใช้จ่ายสูง รักษาเอกลักษณ์แม้จะถูกกดดันให้เปลี่ยน และตอนนี้เหมือนดาเนียลคุณจะกลายเป็นอิทธิพล เสียงของคุณจะถูกได้ยินในสถานที่ที่เคยถูกเพิกเฉย ความคิดเห็นของคุณจะได้รับการให้ค่าจากคนที่เคยดูถูกคุณ การปรากฏตัวของคุณจะสร้างความแตกต่างในสภาพแวดล้อมที่เคยปฏิเสธคุณ แต่จำไว้ อิทธิพลนี้ไม่ใช่เพื่อการยกย่องตัวเองของคุณ สิทธิอำนาจนี้ไม่ใช่เพื่อการโปรโมตตัวเองของคุณ การยกระดับนี้ไม่ใช่เพื่อสง่าราศีของคุณเอง แต่เพื่อให้ผ่านชีวิตของคุณ โลกจะเห็นว่าพระเจ้ายังซื่อสัตย์ ว่าพระเจ้ายังตอบแทนความยุติธรรม ว่าพระเจ้ายังยกย่องผู้ถ่อมใจ คุณจะค้นพบว่าคนจะเริ่มมาหาคุณ ไม่ใช่เพราะสิ่งที่คุณมี แต่เพราะคนที่คุณเป็น ไม่ใช่เพราะตำแหน่งของคุณ แต่เพราะการประทับของคุณ ไม่ใช่เพราะทรัพยากรของคุณ แต่เพราะการเจิมของคุณ เพราะมีสิ่งที่แตกต่างในคุณที่ถูกหล่อหลอมในไฟ และขัดเกลาในแรงกดดัน
สำคัญที่คุณต้องเข้าใจว่าสิทธิอำนาจมาพร้อมกับความรับผิดชอบ อิทธิพลมาพร้อมกับการตรวจสอบ การยกระดับมาพร้อมกับความต้องการที่สูงขึ้น ผู้ที่ได้รับมากจะถูกเรียกร้องมาก แต่คุณได้รับการเตรียมให้แบกน้ำหนักนี้ ได้รับการเสริมกำลังให้รับความรับผิดชอบนี้ จำไว้เสมอว่าคุณมาจากไหน จำไว้เสมอว่าใครพาคุณมาถึงที่นี่ จำไว้เสมอว่าความแข็งแกร่งของคุณไม่ได้อยู่ในตัวคุณ แต่อยู่ในพระองค์ผู้ประทับในคุณ เพราะความถ่อมใจจะเป็นสิ่งที่ค้ำจุนการยกระดับของคุณเสมอ การพึ่งพาพระเจ้าจะเป็นสิ่งที่รักษาสิทธิอำนาจของคุณเสมอ
โมเสสใช้เวลา 40 ปีในทะเลทราย ก่อนจะถูกเรียกให้นำชาวของพระเจ้า 40 ปีของการไม่มีชื่อเสียง 40 ปีห่างจากสปอตไลท์ 40 ปีถูกเตรียมสำหรับช่วงเวลาที่ยังไม่มาถึง แต่เมื่อเวลาของเขามาถึงเขาพร้อมแล้ว ไม่เพียงพร้อมในทักษะแต่พร้อมในนิสัย ทะเลทรายไม่ใช่การสูญเสียเวลาในชีวิตของโมเสส แต่เป็นการลงทุน ไม่ใช่การลงโทษแต่เป็นการเตรียมตัว ไม่ใช่การลืมแต่เป็นการสร้าง และเมื่อพระเจ้าเรียกเขาจากพุ่มไผ่ที่ลุกไหม้ เขาได้รับการเปลี่ยนแปลงจากเจ้าชายที่หุนหันพลันแล่นเป็นผู้นำที่เป็นผู้ใหญ่ คุณก็มีเวลาในทะเลทรายเช่นกัน ผ่านฤดูกาลของการไม่มีชื่อเสียง ถูกหล่อหลอมห่างจากสายตาสาธารณะ แต่ตอนนี้พุ่มไผ่ของคุณกำลังลุกไหม้ ตอนนี้พระเจ้ากำลังเรียกคุณให้ออกจากทะเลทรายและเข้าสู่จุดประสงค์ ตอนนี้ได้เวลานำสิ่งที่คุณได้รับการเตรียมไว้ และเมื่อคุณก้าวแรกในฤดูกาลใหม่นี้ คุณจะรู้สึกถึงความแตกต่าง จะไม่เป็นการพยายามแต่เป็นการไหล จะไม่เป็นการต่อสู้แต่เป็นการเดิน จะไม่เป็นการอยู่รอดแต่เป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ เพราะคุณมาถึงสถานที่ที่คุณถูกกำหนดไว้ตั้งแต่ก่อนการวางรากฐานโลก เรามาถึงจุดสิ้นสุดของคำพูดนี้ แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฤดูกาลใหม่ของคุณ และอยากอธิษฐานเพื่อคุณตอนนี้ อยากปลดปล่อยเหนือชีวิตของคุณทุกสิ่งที่สวรรค์เตรียมไว้ อยากประกาศเหนือคุณความสมบูรณ์ของจุดประสงค์ของพระเจ้า หากคุณรู้สึกว่าคำพูดนี้เป็นของคุณ หากคุณจำเส้นทางของคุณได้จากคำพูดเหล่านี้ หากคุณรู้ว่าพระเจ้ากำลังตรัสโดยตรงกับหัวใจของคุณ ให้พิมพ์ ฉันพร้อมจะก้าวต่อไป พระบิดาในสวรรค์ ข้าพเจ้ามาต่อหน้าพระที่นั่งแห่งพระคุณเพื่อชีวิตที่มีค่าซึ่งกำลังฟังคำพูดนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงเห็นทุกน้ำตา ทุกการต่อสู้ ทุกช่วงเวลาของความซื่อสัตย์เงียบๆ พระองค์ทรงจดบันทึกทุกการเลือกการให้อภัย ทุกการตัดสินใจของความรัก ทุกการกระทำของการเชื่อฟัง ตอนนี้ข้าพเจ้าประกาศในนามของพระเยซู ว่าเวลาของการตอบแทนมาถึงแล้ว ประกาศว่าเวลาของการเก็บเกี่ยวมาถึงแล้ว ประกาศว่าเวลาของการแสดงออกของสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำงานในที่ลี้ลับมาถึงแล้ว ข้าพเจ้าทำลายคำโกหกของการมองไม่เห็นที่กระซิบในหูของบุคคลนี้ ทำลายความรู้สึกของการถูกลืม ทุกการรับรู้ของการทอดทิ้ง ประกาศว่าพระองค์ไม่เคยเอาสายตาออกจากชีวิตนี้ ไม่เคยเอาพระหัตถ์แห่งการปกป้องออก ไม่เคยจะหยุดทำงานเพื่อผลประโยชน์ของเขา ข้าพเจ้าปลดปล่อยเหนือบุคคลนี้สิทธิอำนาจทางจิตวิญญาณที่พิชิตในหุบเขา ปลดปล่อยการเจิมที่ขัดเกลาในทะเลทราย ปลดปล่อยปัญญาที่หล่อหลอมในไฟ ให้แบกรับจากนี้เป็นการปรากฏตัวที่ปฏิเสธไม่ได้ของสง่าราศีพระองค์ ให้ประตูที่ปิดด้วยอยุติธรรมเปิดด้วยกฤษฎีจากพระเจ้า ให้โอกาสที่ถูกปฏิเสธด้วยอคติ ถูกทวีคูณด้วยความโปรดปรานเหนือธรรมชาติ ให้การยอมรับที่ถูกกักไว้ด้วยความอิจฉาถูกเทลงมาอย่างอุดมสมบูรณ์ ประทับตามคำพูดนี้องค์พระผู้เป็นเจ้า ยืนยันการเปิดเผยนี้ ให้บุคคลนี้ไม่เคยสงสัยในความรักของพระองค์อีก ไม่เคยตั้งคำถามการดูแลของพระองค์อีก ไม่เคยรู้สึกมองไม่เห็นในสายตาของพระองค์อีก ในนามของพระเยซูข้าพเจ้าอธิษฐานและประกาศ
อาเมน ขอให้สันติภาพของพระเจ้าซึ่งเหนือความเข้าใจทั้งปวงรักษาหัวใจและจิตใจของคุณไว้ในพระเยซูคริสต์ คุณได้รับความรัก คุณถูกเลือก คุณถูกมองเห็นโดยพระเจ้า และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณจะเริ่มเห็นเช่นกัน